เมื่อเด็กชายผู้หลงรักเรื่องราวสยองขวัญพลัดหลงเข้าไปในบ้านของแม่มด ผู้ชอบฟังนิทานสุดน่ากลัว ทางเดียวที่จะรอดไปจากที่นี่คือ ทุกคืนเขาต้องเล่าเรื่องผีให้เธอฟัง สวัสดีค่ะหนึ่งหนึ่ง and book นะคะ ก็หนังสือในวันนี้นะคะ เป็นหนังสือแนวที่หนึ่งชอบมากๆเลยนะ นั่นก็คือแนวแฟนตาซีการผจญภัยค่ะ เป็นเล่มที่หนึ่งอะได้เข้าไปดำดิ่งในโลกของหนังสือจริงๆนะ พอหนึ่งอ่านเนี่ยหนึ่งวางไม่ลงเลยค่ะ เรื่องนี้แล้วก็รู้สึกสนุกมากๆกับการที่ได้พลิกหน้าหนังสือนะคะ แล้วก็อ่านเรื่องราวของเรื่องนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็หนึ่งอ่ะได้เหมือนกับเข้าไปผจญภัยในหนังสือเล่มนี้จริงๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Night Book ค่ะ คืนนี้ผมต้องเล่าเรื่องผีให้คุณแม่มดฟังค่ะ เล่มนี้เป็นหนังสือที่หนึ่งชอบมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้กันก่อนนะคะต้องบอกว่าอเล็กซ์เป็นเด็กชายวัย สิบสอง ปีที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เขาหลงรักเรื่องราวเขย่าวขวัญ และแต่งนิทานสยองได้เก่งเสียด้วย ทุกวันเขาจะเขียนเรื่องเก็บไว้ในบันทึกส่วนตัวที่เขาเรียกว่า Night Book ค่ะ แต่ความรักในเรื่องสยองนี้กลับทำให้คนอื่นมองเขาเป็นตัวประหลาดค่ะ แล้วก็ถูกล้อเลียนมาโดยตลอด จนกระทั่งเขาถอดใจค่ะ และกำลังเอา Night Book เนี่ยไปทำลายทิ้งค่ะ ตอนนั้นเองก็มีแรงดึงดูดประหลาดนะคะ เชิญเชิญให้เขาเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งค่ะ ซึ่งกำลังฉายหนังสยองคลาสสิกเรื่องโปรดของเขา กว่าจะรู้ตัวว่านี่เป็นกับดักของคุณแม่มดก็สายไปแล้ว เขาถูกขังไว้ในห้องที่ไม่มีทางออก ทั้งยังมีแมวปีศาจตัวอ้วนกลม คอยจับตาดูเขาอยู่ทุกฝีก้าวค่ะ สิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตของเขาได้ก็คือ ต้องเล่านิทานสยองที่เขาแต่งเองให้คุณแม่มดฟัง โดยต้องเป็นเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกจริงๆเท่านั้น ขณะเดียวกัน อเล็กซ์ต้องพยายามหาทางหนีตายออกจากห้องนี้ให้ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นคืนนี้เขาต้องเล่าเรื่องผีให้คุณแม่มดพอใจ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะไม่มีพรุ่งนี้ให้เขาหลบหนีอีกต่อไปค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะ เป็นวรรณกรรมเรื่องเยี่ยมที่กวาดรางวัลมาแล้วมากมายนะคะ รวมทั้งถูกดัดแปลงนะคะ เป็นภาพยนตร์โดย Netflix ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวหนึ่งขึ้นให้นะคะ เออเรื่องนี้มีใน Netflix ด้วยนะ หนึ่งก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันนะ อยากจะอ่านหนังสือก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปดูค่ะ ก็เรื่องนี้หนึ่งชอบมากอีกแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นแนวแฟนตาซีที่หนึ่งชอบอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องที่อ่านจบเร็วมากๆค่ะ เพราะว่าเออหนึ่งอะรู้สึกสนุกกับเรื่องนี้มากๆเลยนะ แล้วก็เล่มก็ไม่ได้แบบ เออบางขนาดนั้นนะคะ มีประมาณเกือบสามร้อยหน้านะ เออแต่หนึ่งอะอ่านจบเร็วมากๆเลยค่ะ ก็เล่มนี้นะคะ มีการเล่าเรื่องสยองขวัญค่ะ สลับกับวิธีนะที่อเล็กซ์เนี่ยต้องหาทางออกจากอพาร์ตเมนต์คุณแม่มดนะคะทำให้แบบหนึ่งอะลุ้นแล้วก็สนุกไปกับเรื่องราวมากๆเลย สนุกนะกับอะไรที่แบบว่าอเล็กซ์เนี่ยได้แต่งนิทานด้วยนะ เออแบบนิทานอเล็กอะถือว่าอุ้ยใช้ได้เลยนะ สยองดีค่ะก็นิทานในเรื่องนี้นะคะ ที่อเล็กเนี่ยได้แต่งแล้วก็เล่าให้คุณแม่มดฟังนะคะ มีประมาณหกเรื่องค่ะหนึ่งชอบสารบัญของเขาด้วยนะ คือมันจะเป็นสีดำๆอะเออ ชอบมากค่ะก็นิทานของอเล็กซ์นะคะที่ได้แต่งมาเนี่ยมีสุนัขหลงทางค่ะมิสเตอร์บูสร่างในกระจกนะคะ สนามเด็กเล่นเนเวอร์เวิร์มแล้วก็เตียงชั้นบนค่ะ ซึ่งหนึ่งชอบมาเตียงชั้นบนที่สุดค่ะ เพราะมันดูหลอนมากๆนะเออมันดูหลอนมากๆสำหรับหนึ่งดีนะคะ แล้วที่หนึ่งชอบนะคะหนึ่งชอบอพาร์ตเมนต์ของคุณแม่มดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเออมันมันสุดมากๆเลยนะ มีแบบห้องสมุดส่วนตัวนะคะ มีเรือนเพาะชำนะที่ตอนเข้าไปเนี่ยทางเข้าเนี่ยมันจะมืดมากๆเลยค่ะ ต้องแบบเออหาทางคลำไปนะ มีป่าเวทมนต์ซ่อนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะการนำนิทานเรื่องราวสยองขวัญเรื่องอื่นเนี่ยเออมาแบบมาผสมด้วยนะ ตอนอ่านเนี่ยทำให้หนึ่งว้าวมากๆเลยค่ะ ก็แอบ spoil นะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับบ้านขนมหวานค่ะ และที่หนึ่งชอบที่สุดนะคะ ก็คือการหาทางออกจากอพาร์ตเมนต์ของคุณแม่มดค่ะ ซึ่งเออมันสนุกอะเพราะมันมีการค้นคว้านะคะ จากในห้องสมุดด้วยนะ แล้วก็มีการแต่งนิทานหลอกเพื่อล้วงเอาความลับของคุณแม่มดด้วยค่ะ เออ มันสุดจริง เพราะที่หนึ่งชอบอะมันจะมีการค้นคว้าในห้องสมุดของอเล็กใช่ไหมคะ ที่อเล็กเนี่ยต้องมาเขียนนิทานอะเออ แล้วในห้องสมุดเนี่ยมันก็จะมีเด็กคนหนึ่งนะ คาดว่าจะเป็นเด็กที่เคยถูกคุณแม่มดนะคะ จับมาเหมือนกัน เออ แต่ตอนนี้เขาอยู่ไหนไม่รู้นะ แต่ว่าเขาเนี่ยได้เขียนเออเรื่องราวเหมือนแบบเป็นไดอารี่ของเขา เขาจะหาทางออกยังไง เขาติดอยู่ยังไง แล้วเขามีวิธีการเขารู้สึกยังไงตอนนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งตอนอ่านเนี่ยมันทำให้หนึ่งสนุกมากๆกับการอ่านอะไรเงี้ย แล้วนี่ก็จะเป็นเรื่องราวแบบนิทานที่เขาแต่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเนี่ยอันเนี้ยก็จะมีแบบว่าโอ้แบบเป็นหินอะที่แบบหนึ่งจะต้องอ่านแล้วมันสนุกมากๆ พอเปิดไปแล้วเห็นไปเนี่ยคือ หนึ่งชอบนิยายแนวแฟนตาซีมากๆเลยค่ะ มันดูลุ้นมากเลยอ่ะ เออ แล้วเขาเนี่ยจะเขียนแบบว่าไม่ได้เป็นหนังสือแค่เล่มเดียวนะคะ เขาจะเขียนแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดหลายๆเล่มอะไรเงี้ย อเล็กซ์กับยัสมินนะคะ ก็คือเป็นเด็กที่ถูกจับมากับคุณแม่มดเหมือนกันนะ แต่ว่ามีหน้าที่แต่ละอย่างแตกต่างกันไปนะคะ อเล็กซ์ก็คือต้องแต่งนิทานเล่าให้คุณแม่มดฟังนะคะ ส่วนยัสมินเนี่ยมีหน้าที่อะไรก็ลองไปอ่านดูนะ แต่ละคนมีหน้าที่ที่แบบเออต้องต้องทำในอพาร์ตเมนต์ของคุณแม่มดด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเออไดอารี่นะ คนที่เคยอยู่มาก่อนแล้วเขาเขียนหนังสือเล่มอื่นๆเล่มอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอเล็กซ์เนี่ยต้องแบบเออพยายามหานะว่าเขาเขียนเล่มไหนบ้างเล่มไหนบ้างแล้วก็เอามาประติดประต่อกันค่ะ อันนี้ก็แบบเออน่ารักอะมันมีเหมือนสูตรยาด้วย เอ้ยชอบมากเลยอะหนังสือแบบนี้ เวลาเปิดแล้วหนึ่งรู้สึกว่าเออมันมันมากกว่าหนังสือนะ เปิดไปแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันมีความแฟนตาซีอยู่ในหนังสือด้วยอะซึ่งหนึ่งชอบมากๆเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นไอเดียในการเขียนเรื่องสยองขวัญของอเล็กซ์นะคะ เพราะเออใน book ของอเล็กซ์เนี่ยก็มีการถูกทำลายด้วยนะทำให้อเล็กซ์เนี่ยต้องแต่งเรื่องแบบสยองขวัญขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เออเห็นขีดฆ่าเนี่ยเพราะว่าอเล็กซ์เนี่ยก็เกิดอาการสมองตันเหมือนกันนะว่าจะเขียนเรื่องอะไรดีแต่เขาก็ต้องพยายามเพราะว่าถ้าเขาไม่เล่าเรื่องผีให้คุณแม่มดฟังเนี่ยเขาอะอาจจะถูกสาปก็ได้นะอืมอเล็กก็เลยแบบเออเขียนไอเดียมาแล้วแล้วก็มันดีหรือเปล่านะแล้วก็ขีดฆ่าเราก็จะได้ลุ้นไปกับอเล็กซ์นะคะว่าเออเขาจะแต่ง เรื่องสยองขวัญมาได้ไง เพราะว่าเออเขาก็ต้องเครียดนะ เพราะว่าเขาจะต้องหาทางออกจากอพาร์ตเมนต์แม่มดด้วย แล้วก็ต้องมาคิดนิทานอีกแล้วซึ่งเขาก็เกิดอาการแบบเออสมองตันอะคิดนิทานไม่ออกแล้วเขาจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องราวแบบให้เราเออให้เราได้ติดตามแล้วก็ลุ้นอะแล้วเรื่องเนี้ยคือดำเนินเรื่องเร็วมากๆเลยค่ะทำให้หนึ่งอะรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อเลยมันไปแบบฉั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 บทำให้ลุ้นแล้วก็สนุกไปมากๆเลยค่ะให้ท้ายเรื่องของเล่มนี้นะคะ เป็นอะไรที่หนึ่งประทับใจมากๆเลยค่ะเพราะได้เห็นถึงแบบมิตรภาพนะการยอมรับในตัวเองค่ะทำให้ตอนจบของเรื่องนี้จบได้สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ แล้วก็หนึ่งอ่ะชอบประโยคตอนท้ายเล่มของเรื่องนี้มากเลยนะเขาบอกว่าผมไม่ได้ผิดปกติตรงไหน ผมไม่ใช่คนเลว ไม่ได้แปลกประหลาด ผมเป็นเพียงเด็กที่ชอบปีศาจ ถึงแม้ว่าเรื่องของผมอาจจะเริ่มต้นได้ไม่ดีนัก แต่มันจบแบบมีความสุขค่ะ เออแบบชอบมากเลยอ่ะ หนึ่งชอบตอนที่อเล็กซ์แบบ ได้รู้เกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การยอมรับตัวเองว่า เออ การที่เขาชอบเรื่องประหลาดเรื่องสยองขวัญอะไรเงี้ย เออ เขาไม่ได้เป็นเด็กไม่ดีนะ ไม่ได้เป็นเด็กที่เลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นเด็กที่ประหลาด เขาแค่เป็นเพียงเด็กที่แค่ชอบปีศาจเท่านั้นอะไรเงี้ย เออ มันพอสุดท้ายแล้วเขายอมรับอะไรเงี้ย มันทำให้ให้หนึ่งรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ประโยคนี้หนึ่งก็ประทับใจมากๆเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเพราะพวกเรามีเมตตายังไงล่ะ และความเมตตาก็เอาชนะความโหดร้ายได้ทุกครั้งค่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นสิ่งที่อเล็กซ์กับยาสมินนะคะ ที่เป็นเด็กสองคนนะคะ ที่ถูกจับเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของคุณแม่มดเนี่ย แล้วก็เออ spoil ไปไหมมันจะมีแบบแมวปีศาจที่คอยจับตาดูอเล็กซ์กับยาสมินตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบเออความสามารถพิเศษคือหายตัวได้นะ แต่ว่าแม่มดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรักแมวปีศาจของตัวเองเท่าไหร่นะ ตอนที่อเล็กซ์กับยาสมินนะคะช่วยเหลือแมวตัวเนี้ย แล้วสุดท้ายอ่ะแมวเขาเหมือนตอบแทนอ่ะ เออแล้วเด็กอ่ะยาสมินก็งงสงสัยว่าทำไมแมวถึงเขามาช่วยพวกเขานะทำไมเขาถึงแบบปกปิดให้ทั้งที่เป็นแมวของคุณแม่มดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วประโยคที่อเล็กซ์บอกว่าเออเพราะเรามีเมตตายังไงล่ะเออความเมตตาเนี่ยจะชนะความโหดร้ายทุกครั้งค่ะ เออมันทำให้เอ้ยหนังสือเล่มนี้มันดีอ่ะ อาจจะเพราะว่าเป็นแนวแฟนตาซีวรรณกรรมเยาวชนด้วยแนว วาย เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออหนึ่งชอบแนวนี้มากเลยเหมือนแบบแฮร์รี่อะไรเงี้ย เออมัน โอ้ยมันมันดีแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ พอหนึ่งได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เหมือนหนึ่งอ่ะได้เข้าไปผจญภัยในหนังสือเล่มนี้จริงๆเลยค่ะ เหมือนหนึ่งอ่ะดำดิ่งไปกับในโลกของหนังสือของเขาเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นแนวแฟนตาซีด้วยหรือเปล่า แล้วก็หนึ่งอ่ะชอบแนวแฟนตาซีมากๆเลยค่ะทำให้เวลาอ่านอ่ะหนึ่งรู้สึกสนุกแล้วก็หลงไหลไปกับเรื่องราวในเรื่องนี้มากๆเลยนะ ซึ่งทำให้หนึ่งอ่ะชอบมาก เป็นหนังสือแค่แบบที่หนึ่งรู้สึกว่าดำดิ่งไปกับโลกของหนังสือเหมือนเราได้ไปผจญภัยจริงๆ มีแค่แฮร์รี่กับเรื่องนี้นะที่เออหนึ่งรู้สึกแบบนั้นน่ะเพราะว่าหนึ่งอ่านแล้วก็รู้สึกติดมากแล้วก็อ่านแบบเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆแบบสนุกชอบแบบอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงแล้วเวลาเปิดเนี่ยหนังสือมันมีกิมมิคหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดไปก็เออเดี๋ยวอเล็กซ์เล่าเรื่องแบบนิทานแล้วตัวหนังสือในเล่มอะค่ะเขาก็จะเปลี่ยนฟอนต์ด้วยนะอะไรแบบเนี้ยเออมันทำให้ตอนอ่านอะหนึ่ง กลับเข้าไปในโลกหนังสือของเรื่องนี้ได้จริงๆเลยค่ะเออแล้วเขาแบบทำดีมากๆเลยนะเออหนึ่งชอบมากเพราะเวลาอ่านเนี่ยได้สนุกไปกับเรื่องราวนิทานสยองขวัญของอเล็กซ์อะไรเงี้ยค่ะการหาวิธีเอาตัวรอดการค้นคว้าข้อมูลในห้องสมุดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้หนึ่งสนุกไปกับเรื่องนี้มากๆเลยค่ะและสุดท้ายนะคะอเล็กซ์กับยัสมินนะคะจะหาทางหนีออกจากเอออพาร์ตเมนต์คุณแม่มดได้ไงนะคะก็เออต้องหาอ่านนะบอกเลยว่าพีคนะเออคาดไม่ถึงแน่นอนค่ะเพราะว่าอพาร์ตเมนต์ของแม่มดเนี่ยมีชีวิตด้วยนะเออบอกเลยไม่รู้ว่าหนึ่งอ่ะเป็นคนที่ชอบอ่านเรื่องราวแนวแฟนตาซีมากที่สุดหรือเปล่านะหนึ่งเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกมากๆมากๆสำหรับหนึ่งเลยค่ะแล้วก็ปกของเล่มนี้ก็คือสวยมากๆเลยนะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้จับหนังสือเล่มนี้นะเพราะว่าเนื้อสัมผัสของปกเขาอ่ะจะแปลกมากมันจะเป็นแบบนูนๆนูนๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ตอนที่หนึ่งแกะซีลหนังสือเล่มนี้มาเออเพื่อจะมาอ่านอะพอได้จับปกอะหนึ่งถึงแบบว่าโหแบบเป็นอย่างนี้เหรอมันว้าวมากๆเลยอะ ไม่เคยแบบ จับหนังสือที่มันเป็นปกอย่างนี้ส่วนมากมันจะเป็นปกเป็นกระดาษเฉยๆใช่ไหมคะแต่ว่าเนี้ยเขาจะมีแบบ texture เนื้อสัมผัสที่มันเป็นแบบเออนูนๆด้วยซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะนูนๆเหมือนกันนะตัวชื่อหนังสืออันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นป่าเวทมนต์หรือเปล่านะในอันนี้อันนี้ก็จะมีแมวนะคะของคุณแม่มดอันนี้เป็นคุณแม่มดนะนี่ข้างหลังนะคะอันนี้ก็จะมีกุญแจด้วยจะต้องแบบไปเอากุญแจของแม่มดด้วยนะเพื่อแบบไขออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือปกเขาสวยมากๆเลย แล้วก็ในเล่มนะคะจะมีโปสการ์ดด้วยเป็น อันเดียวกับในหนังสือเลยอันนี้ก็จะเงาๆหน่อยเป็นกระดาษเรียบๆนะคะที่เงาๆส่วนที่คั่นหนังสือจะเป็นเนื้อสัมผัสเดียวกับหน้าปกเลยค่ะ เออจะแบบออกแนวนูนๆหน่อยก็หนึ่งชอบเรื่องนี้มากเลยนะคะก็ถ้าใครเนี่ยยังไม่เคยอ่านแล้วก็ชื่นชอบแนวแฟนตาซีนะคะที่หนึ่งรู้สึกว่าอ่านแบบเร็วมากๆเลยนะเพราะมันสนุกมากได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ Nightbook นะคะคืนนี้ผมต้องเล่าเรื่องผีให้คุณแม่มดฟังค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย หากเรื่องสยองขวัญเป็นฝันดีกล่อมให้เธอหลับไหลถ้าอย่างนั้นความกล้าหาญมิตรภาพความเห็นอกเห็นใจสิ่งเหล่านั้นก็คือฝันร้ายปลุกให้เธอตื่น